ก้าวแต่งตัวจะเสร็จหรือยัง ต้องเผื่อเวลาไปกินข้าวกันอีกนะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไปเดี๋ยวนี้ล่ะ หืม ยังเก็บไว้อีกเหรอเนี่ย ฉันว่าจะถามแกมาสักพักแล้ว ว่าทำไมช่วงนี้แกถึงชอบกลับไปหมกตัวที่หอตัวเองบ่อยๆวะ หา แล้วทำไมฉันถึงกลับหอตัวเองบ่อยๆไม่ได้วะ เงินก็จ่าย ถ้าไม่กลับก็เสียเงินฟรีดิ ก็ถ้าปกติแกกลับหอทุกวันคิดว่าฉันจะถามหรือไงเล่า ปกติไม่มาสิงที่ห้องฉันก็ห้องพี่ไม้ หรือว่านี่แกเอาอีกแล้วใช่ไหม แอบซุกกิ๊กแกไว้ที่หอหรือไงคราวนี้ พูดตรงๆ ฉันเบื่อจะคอยรับสายแฟนแกแล้วว่ะ เออน่า ถ้าเรื่องมันยุ่งยากนักแล้วก็ เดี๋ยวต่อจากนี้ฉันจะจัดการเอง ทำยังไงดีนะ
ไอ้กี้
อะฮะ
แกเป็นอะไรหรือเปล่า เห็นหน้าแกดูเคร่งเครียดเชียว หรือว่าวันนี้การบ้านมันยากเกินไป
ฮะ การบ้านพวกนี้น่ะเหรอ จะมาทำให้ฉันเครียด ของง่ายๆพวกนี้ฉันทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
เออ ใช่สิ ฉันมันโง่นี่นา
แล้วแกมาหงุดหงิดอะไรฉัน
แล้วแกเครียดอะไรของแก
ถ้างั้นกี้เครียดเรื่องอะไรเหรอ ยังไงถ้ามีอะไรก็ลองปรึกษาริวดูก็ได้นะ
วันนี้ไอ้ริวมาแปลกแฮะ มาแทนตัวเองด้วยชื่ออีก ความจริงแล้วกำลังเครียดๆอยู่นะ
อือฮึ
ว่าถ้าเราชวนคนที่เพิ่งสนิทกันไม่นานไปเที่ยวกันเองสองคน ต้องชวนแบบไหนมันถึงจะไม่แปลกนะ คือจะว่ายังไงดีล่ะ พวกเราก็เพิ่งมาสนิทกันได้ไม่นานอะนะ ไม่รู้ด้วยว่าพี่ เอ้ย ไม่ใช่สิ คนคนนี้เขาจะรู้สึกสนิทกับเราเหมือนที่เรารู้สึกไหม เลยเครียดๆอยู่นิดหน่อย หรือว่าจะเร็วเกินไปที่จะชวนไปเที่ยวด้วยกันนะ เพิ่งจะเคยกินข้าวด้วยกันแค่มื้อเดียวเอง
นิกกี้ ถามเลยสิ
หืม เอาสิ
นี่แกชอบคนคนนั้นงั้นเหรอ
ชอบงั้นเหรอ เมื่อไหร่กันนะ บ้าแล้วไม่ได้ชอบเว้ย ไอ้ริวอย่ามาพูดจาซี้ซั้วดิวะ
ไม่ได้ซี้ซั้วซะหน่อย แกต่างหากลองคิดดูให้ดี ๆ ลองคิดตามซิว่าถ้าแกชวนเอแคร์ไปเที่ยวด้วยกันแค่นี้ แกจะต้องเก็บมาคิดมากขนาดนี้ไหม
นั่นน่ะสิ ความจริงมันก็ออกจะชัดเจนมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะ ทั้งๆที่เราไม่ค่อยชอบให้ใครเข้ามายุ่งวุ่นวายในที่ส่วนตัว พอเป็นพี่เก้าแล้วก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญอะไรขนาดนั้น ตอนเอาหน้าเข้ามาใกล้ๆก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะผลักออก พอไม่เคยชอบใครหรือเปล่า ถึงไม่เคยรู้ตัวเลย ว่าความจริงมันก็ชัดเจนมาสักพักแล้ว